ชื่ออะไรพระกษัตริย์ชื่ออะไรนะ ชื่อว่าพระพระเจ้ามหาวิชิตราช ใช่ไหม ท่านเนี่ยเป็นคนที่ เก่งกล้าสามารถอะไรนะครับที่จริงเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเล่าเกี่ยวกับในเรื่องของการปกครองของการบริหารการจัดการหรอกนะครับ ก็เล่าตามปกติ ได้เข้าใจนะครับแล้วก็ เข้าถึงในเรื่องของคำสอนของพระพุทธเจ้า นะครับพระพุทธเจ้าก็เล่าไปตามปกตินี่แหละนะครับพอได้ถูกบัญญัติไว้เนี่ยนะครับ พอมาถึงปัจจุบันครั้งหลังพุทธกาลเนี่ยนะครับ คนเราเนี่ยก็เอามาจับ นะครับกับรูปแบบการปกครองว่าเอ้ย มันเหมือนกับที่พระพุทธเจ้า นะครับพระพุทธเจ้าบอกว่าการกระจายอำนาจถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ นะครับเหมือน พระมหาวิชิตราช ที่ให้อำนาจ นะครับ กับหัวเมืองต่างๆนะครับเหมือนแผนผังที่ นิสิตกลุ่มนี้ได้เอาลงนะครับเห็นไหมพระมหากษัตริย์ก็จะสั่ง อำนาจลงไปที่กลุ่มเจ้าเมืองประเทศราช นั่นก็คือหัวเมืองกับบริพารผู้ใหญ่ นะครับ นะครับเป็นกลุ่มที่นำเอาคำสั่งของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งว่าเป็นที่ปรึกษาของพระพุทธเจ้า นะครับ ได้มาบอกเอ้ยไม่ใช่ของผู้ของพระพุทธเจ้านะครับของพระมหากษัตริย์ ที่ชื่อ มหาวิชิตมหาวิชิตราชเนี่ยนะครับ เป็นบุคคลที่ ยิ่งใหญ่ในช่วง เอ๊ะข้าวของเราก็เยอะนะตอนนี้เราอยากจะแจกให้กับ ราษฎร นะครับไม่เดือดร้อน นะครับ ต้องไม่เดือดร้อน ไม่เดือดร้อนทั้งตัวเราและผู้รับ นะครับ รับแล้วก็ต้องอะไร ก็ต้องนำไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด นะครับนั่นก็คือประธานพิธีบูชามหายัน ไม่ใช่พิธีบูชายันนะไม่ใช่ฆ่าสัตว์ประชาชนเนี่ย เอาไปปลูกเอาไปเพาะเอาไป ทำเกี่ยวกับเกษตรกรของตัวเองเพื่อที่จะได้ผลผลิตกลับมาหนึ่งเอาไว้เก็บไว้ใช้เก็บไว้กินสองเก็บไว้ขาย นะครับ อันนี้จึงเป็นการบริหารการจัดการ นะครับเศรษฐศาสตร์ในสังคม นะครับตามที่กลุ่มหนึ่งได้บอกมาว่า กูฏทันตสูตรเนี่ยนะครับเป็นสูตรว่าด้วยเศรษฐศาสตร์การเมือง การที่เราจะปกครองคนได้นั้นเนี่ยนะครับ มันต้องอยู่ที่ว่าเราสามารถ ทำให้เขา อิ่มท้องได้ไหม ทำให้เขาอยู่ดีมีสุขได้ไหม ถ้าเราทำเขาได้นะครับทำให้เขา มีความสุขทำให้เขาอิ่มท้องทำให้เขา รู้สึกปลอดภัยเนี่ยนะครับ นะครับเหมือน พระเจ้ามหาวิชิตราชนะครับ ทำไม เราลองมาแกะว่าพระสูตรนี้ยึดเมืองนั้นเมืองนี้มานะครับ แล้วมีข้าวของ พืชพันธุ์ธัญญาหารเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆเยอะมาก เพราะ พระมหาวิชิต พระมหาวิชิตราชเนี่ยนะครับไม่ได้เก็บสมบัติไว้เพียงคนเดียว นะครับท่านเอาพืชพันธุ์ธัญญาหารข้าวเมล็ดพืชเมล็ดพันธุ์ต่างๆ นะครับ น้ำหญ้านะครับสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจึงทำให้คนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของพระเจ้ามหาวิชิตราชเนี่ย ให้ความนับถือ แต่ถ้าเปรียบเสมือนคนปัจจุบันนะ ผมเนี่ยในฐานะที่เป็น นายกเทศมนตรี นะครับเป็นนายกนะเอาง่ายๆ ในตำบลน่ะ นะครับ เป็นพันล้าน นะครับอันนี้ของเทศบาลนะสมมุตินะครับ ผมได้เงินมาพันแปดร้อยล้านผมกิน เพราะผมไม่ได้มีนิสัยเหมือนพระเจ้ามหาวิชิตราชเนี่ย ที่จะได้ของมาแล้วก็เอาแจกจ่ายประชาชนผมไม่ได้เป็นแบบนั้น แล้วเราลองคิดต่อไปว่า สิ่งที่ประชาชนได้เนี่ยนะครับเป็นไหม ได้เป็นไหมครับ ไม่ได้เป็น
ไม่ได้ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นครับถูกต้อง แล้วไม่มีคนรักด้วยลูกน้องอาจจะไม่รักด้วย ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามีนิสัยเหมือนพระเจ้าวิชิตราช ในการปกครองในการบริหารคน ผมเป็นนายกเทศมนตรี ผมทำมา โครงการมาได้พันกว่าล้าน แต่ผมอาจจะกินนิดนึงอาจจะกินสัก ห้าสิบล้านสมมติอีกเก้าร้อยห้าสิบล้านผมให้ประชาชนหมดเลยผมไม่กินมาก นะครับแจกจ่ายเลยครับให้ทุกคนในในตำบล อย่างเงี้ย นะครับ ถ้าเรามีนิสัยเหมือนพระพระเจ้ามหาวิชิตราชเนี่ย ลูกน้องก็รัก ประชากรที่อยู่ในตำบล ก็ชื่นชม นะครับพอมีอะไรเราให้คำปรึกษาหรือมีอะไรให้ความขอความช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชนเขาก็พร้อมที่จะ ช่วย เราอยู่เสมอ เห็นไหมครับอันนี้แหละนะครับคือการบริหารการจัดการ ตามพระสูตรกูฏัตสูตรกูฏทันตสูตร ที่พูดถึงพระเจ้ามหาวิชิตราช ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ ในนะครับเราต้องยึดถือนิสัยของพระ เป็นศาสตร์ว่าด้วยเรื่องเศรษฐศาสตร์การเมือง ทำยังไงถึงชนะใจผู้ใต้บังคับบัญชาบริหารยังไงถึง จะ เป็นบุคคลที่ประชาชนรัก เห็นไหมครับ อันนี้คือพระสูตรที่จริงมันมีลึกกว่านี้ นะครับที่เราบอก อะไรอ่ะ องค์ประกอบของยันตามลำดับเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นความเห็นชอบของบุคคลทั้งสี่กลุ่ม คุณลักษณะของพระเจ้ามหาวิชิตราชแปดอย่างเนี่ยนะครับอันนี้มันมีลึกกว่านั้นแต่ว่ากลุ่มนี้ไม่ได้ยกแล้วก็ มันยังเหลืออีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่จะนำเสนอ นะครับไม่เป็นไรนะครับ ขจัดความเดือดร้อนของพระทัยเนี่ยนะครับมันก็มีอีกเยอะอยู่นะครับ ทรงมีพระทัยสดชื่นร่าเริงด้วยอาการสิบหกอย่างนะครับถ้าเรายึดถือตามหลักของ พระเจ้ามหาวิชิตราชเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นแนวทางในการบริหารการจัดการในเรื่องของเศรษฐศาสตร์การเมือง นะครับ การให้ใจลูกน้อง นะครับ อันนี้เป็นหลักการสำคัญของ ผู้บริหารหรือผู้นำเลยนะครับ ในพระสูตรกูฏทันตสูตรถ้าเราอยากจะชนะใจคน นะครับ อยากจะเราจะรู้วิธีนี่เห็นไหม คนบางคนเนี่ยอยาก อยากจะเป็นผู้นำนะนะครับแต่ไม่รู้ การปกครองตามแนวกูฏทันตสูตร นะครับในพระสูตรกลุ่มที่สองนี้ได้